ทีนี้จากเรื่องของทหารไปแลตำรวจกันมั่งนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8ค่ะท่านก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะพร้อมทั้งมีการให้โอวาทแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับ
พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8พร้อมด้วยพลตำรวจตรีท่าวรแสงฤทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะโดยได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกราชเดชระนองที่สนามยิงปืนบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะมีผู้ที่เข้ารับการฝึกมีครูฝึกก็รวมกันตั้งแถวให้การต้อนรับค่ะชมการสาธิตการใช้อาวุธปืนทักษะการใช้อาวุธปืนลักปืนรองปืนพกสั้นโดยพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตก็ได้ให้โอวาทแล้วก็มีการมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับจากนั้นเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรราชกรูดนะครับติดตามเรื่องอาวุธปืนของราชการที่สู้ในไปไหนพร้อมให้โอวาทกำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่ประจำจุดความมั่นคงราชกรูดโดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองผู้กับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระนองนะครับผู้กับราชกรูดให้การต้อนรับนะครับนะการเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมสภ.ปากน้ำติดตามความคืบหน้ากรณีชาวเมียนมาเสียชีวิตในระหว่างถูกควบคุมตัวในคดียาเสพติดและก็รวมประชุมนะครับที่สถานีตำรวจภูธรปากน้ำตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
ค่ะ
นี่คือภารกิจของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8ที่ลงในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับไปเยี่ยมหลายจุดเลยกำชับหลายอย่างเลยนะครับน้องยิงออม
ค่ะ